จางฮย็อกคืนจอประกบคู่จางนารา เป็นพ่อแสนดีสามีที่น่ารักและสายลับในซีรีส์ตลก Family รายงานข่าวจากซูมปี ดอท คอม เผยว่า Family เป็นซีรีส์แนวสายลับตลกเรื่องใหม่ของค่าย ที วี เอ็น เล่าเรื่องราวของเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองแห่งชาติที่ใช้ชีวิตบังหน้าด้วยการเป็นพนักงานบริษัทธรรมดาธรรมดากับภรรยาผู้แสนดี สวยหวาน แต่ซ่อนความร้ายกาจไม่กลัวใครเอาไว้ และเธอใฝ่ฝันอยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ซีรีส์เรื่องนี้ได้ผู้กำกับจางจองโดมารับหน้าที่โปรดิวเซอร์นอกเหนือจากการร่วมกำกับการแสดง และนี่ถือเป็นการกลับมาร่วมงานกันเป็นโปรเจกต์ซีรีส์เรื่องที่ สี่ ของจางฮย็อกและจางนารา ซึ่งหวนกลับมาเจอกันในรอบ เก้า ปี จางฮย็อกแสดงเป็นควอนโดฮุน สามีของคังยูรา เจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองแห่งชาติที่ใช้ชีวิตบังหน้าด้วยการเป็นพนักงานบริษัทธรรมดา แม้จะเป็นสายลับที่เปี่ยมเสน่ห์และน่าเกรงขามเล็กน้อย แต่ควอนโดฮุนก็เป็นสามีที่น่ารักและแสนโรแมนติกเวลาอยู่ที่บ้าน จางนารารับบทเป็นคังยูรา ภรรยาของควอนโดฮุน ผู้เชี่ยวชาญด้านงานบ้าน ผู้อุทิศตนทำงานเพื่อปกป้องครอบครัวที่สมบูรณ์แบบในฝัน แต่เธอกลับซ่อนความลับไว้ใต้ภาพลักษณ์น่ารักสดใสของตัวเอง ในภาพนิ่งที่เพิ่งปล่อยออกมา ควอนโดฮุนได้โกนคิ้วของเขาออกจนหมด โดยไม่ทราบสาเหตุ ดูไม่มีสมาธิและหลงทาง อีกภาพหนึ่งยังคงแสดงให้เห็นว่าเขาสวมเพียงกางเกงขาสั้น วิ่งไปที่ไหนสักแห่งกับลูกสาวควอนมินซอ รับบทโดยหนูน้อยชินซูอาที่อยู่ในอ้อมแขนของเขา นอกจากนี้ยังมีภาพควอนโดฮุนและภรรยากำลังเล่นโยคะด้วยกัน สื่อให้เห็นความรักและเต็มใจทำทุกอย่างเพื่อภรรยา ทีมงานฝ่ายผลิตเมาส์มอยว่า จางฮย็อกกลับมาพร้อมกับการแสดงตลกเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี และเขามาพร้อมกับความเร่าร้อนและเสน่ห์ชวนหลงไหล Family มีกำหนดออกอากาศตอนแรกในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน เวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีตามเวลาเกาหลี ส่วนซับไทยยังไม่ชัดแจ้ง